ผมกด 0.01 อ่ะ ผมได้กำไรวันหนึ่งอ่ะ 2,000 กว่าบาท 3,000 บาท ถ้าสมมุติว่ากูลงทุน 300,000 กูได้วันละ 30,000 เติมไป 300,000 ผมไม่สนโลกครับ ผมเติมไป 300,000 ปุ๊บ ผมก็เทรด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 เชื่อไหมครับว่าไม่ถึง 3 ชั่วโมงครับ 10,000 เหรียญนั้นนะครับ คุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่เหลือครับ 10,000 เหรียญหายไปกับตาครับ คือมีเท่าไหร่ผมพร้อมใส่หมดหน้าตัก ผมไม่สนนะครับ ผมจะเอาเงินผมคืนนะครับ จนสุดท้ายแล้วนะครับ ใช้อารมณ์ในการเทรดมากเกินไป จนสุดท้าย10,000 เหรียญก็หมดไปครับ
สวัสดีทุกคนครับ ก็วันนี้นะครับเราอยู่กับรายการ Inside the Trader นะครับ EP 6 แล้วนะครับนะก็ต้องบอกว่าในรายการใน EP ที่ผ่านๆมานะครับก็เรียกได้ว่าผมก็ได้มีการชวนนะครับเทรดเดอร์นะที่อยู่ในทั้งใน community นะครับแล้วก็มีหลายคนเลยที่แบบว่าก็เป็น influ ด้านการเงินด้วยนะครับเนาะใน EP ที่ผ่านมานะครับซึ่งในวันนี้นะครับต้องบอกว่าคนที่ผมเชิญมาเนี่ยก็เป็นเพื่อนผมที่ต้องบอกว่ารู้จักกันมาจริงๆเป็น 10 ปีนะครับแต่ก็อยู่ในวงการเทรดมา 5 ปีแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็กำลังทำช่องนะครับที่กำลังเป็นที่โด่งดังในโลกโซเชียลเลยนะครับเดี๋ยวยังไงให้เขาแนะนำตัวดีกว่านะครับว่าเขาชื่ออะไรครับและเขามาเนี่ยมาเป็นเข้าสู่วงการเทรดได้ยังไงนะครับโอเคสวัสดีอาจารย์คิงฮะ
สวัสดีครับผมนะครับ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ชื่อช่อง คิงมหาเฮงแต่ว่าพุทธคุณเทรดเดอร์นะครับ โอเคครับผม
โอเคได้เลยครับจริงๆโอเคนั่นจะขอถามนิดนึงนะครับคิงเนาะเอาไปทีละคำถามเนาะเราจะรู้จักกันมานานแล้ววันนี้บรรยากาศก็จะสบายๆหน่อยนะครับเนาะอาจจะเป็นอะไรที่ลึกนะลึกอยู่เพราะว่ารายการเนี้ยก็คือชื่อ
ได้ครับ อ่า
Inside the Trader นะครับ
ครับ
หลักๆเนี่ยที่เราใครทุกคนที่มารายการเนี้ยมันจะได้เล่าเรื่องที่แบบไม่เคยได้เล่าหรือว่าเป็นอะไรที่มันแบบ
อ่า
insight จริงๆอ่ะสำหรับในแบบในวงการเทรดเนี่ยที่เราเจอมาอาจจะเป็นเรื่องที่ดีหรือก็เรื่องที่ไม่ดีก็ว่ากันไปนะครับเนาะแล้วแต่คนซึ่งวันนี้อยากให้คิงเล่าหน่อยว่าวันนี้การที่เราแบบเข้ามาเทรดเนี่ยคือก่อนหน้านี้คิงก็ทำมาหลายอย่างใช่ไหมครับอ่ะใช่แบบจะทำอะไรมาบ้างแล้วทำไมถึงแบบเข้ามาวงการเทรดครับเราเห็นอะไรในวงการนี้
อ่า เยอะเยอะครับ คือต้องบอกก่อนเลยครับว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะครับ สมัยนั้นเราเป็นนักศึกษาอยู่นะครับก็คือทำธุรกิจ
อืม
MLM นะครับ ก็
อืม
มีเงินเก็บพอสมควรนะครับก็คือไม่น่าเกลียดเลยครับสำหรับนักศึกษามีรายได้หลักหมื่นต่อเดือนนะครับ
อืม
แล้วก็แต่ก่อนนะครับก็อยู่เป็นเรียกว่าเป็นพ่อค้าออนไลน์นะครับ ก็คือนะครับขายกุ้งเคฟิชนะครับ แล้วก็ขายเขาเรียกว่าปล่อยเช่าวัตถุมงคลพระเครื่องนะครับ แล้วก็ขายต้นไม้ คือทำหลากหลายอาชีพครับ แล้วก็จนมาจบที่ Full Time Trader ก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะมาเป็น Full Time Trader เนี่ยคือมาเข้ามาด้วยความไม่ตั้งใจ เข้ามาเพราะคุณนั่นแหละครับ คุณเป็นคนชวนผมมา คือตอนแรกก็เข้ามาแบบงงๆเลยแบบว่าเฮ้ยมันมีโลกของการลงทุนไปเพื่อน คุณชวนผมมาผมก็แบบอ่ะมันคืออะไรวะเฮ้ยมันคือการเทรดและเทรดมันคืออะไรวะ
อืม อืม
ผมเข้ามาดูแบบ เข้าไปฟังตอนแรกผมก็ยังไม่ได้สนใจเลยหรอกแต่พอผมลองกดเองนั่นแหละ
อืม
โอ้โห กดมั่วๆยังได้ตังค์ เห็นช่องทางการหาเงินก็วันนั้นแหละครับ เลยเข้ามาเป็นแบบเขาเรียกว่าเข้าวงการเทรดนะครับ ครั้งแรกๆก็ตอนนั้นแหละ
โอเคฮะสะดุ้งเลยฮะพอผมชวนเข้าเนี่ยนะครับโอเคนะใช่ๆก็ต้องบอกจริงๆแล้วอะจริงๆผมก็เมื่อก่อนแต่ถ้าย้อนกลับไปเลยเนาะเมื่อก่อนเราก็มีช่วงหนึ่งอยากจะไปขาย crayfish ด้วยแล้วก็แบบว่ารู้สึกมันไม่ใช่แนวนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอย่างที่วันเนี้ยที่คิงเล่าไปคือทำมาหลายอย่างมากเนาะทำหลายอย่างมากจริงๆแล้วก็บอกว่าก็คือน่าจะเคยเจ็บมาเยอะด้วยใช่ไหม
โอ้โห สุดยอด
เป็นหลักล้านปะ ครับเยอะมากนะครับซึ่งต้องบอกว่าในการเทรดเนี่ยก็จริงๆก็คือเหมือนก็คือคล้ายๆการทำธุรกิจนั่นแหละเนาะอ่ะเดี๋ยวให้คิงใช้นึงครับว่าให้เล่าอีกนิดนึงแล้วกันว่าวันแรกที่เข้ามาเนี่ยประสบการณ์การเทรดเป็นไงบ้าง
วันแรกที่เข้ามาก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหดีใจมากเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ยังไง
ผมกด 0.01 อ่ะผมได้กำไรวันหนึ่งอ่ะ 2,000 กว่าบาท 3,000 บาทมันเลยทำให้ผมเห็นว่าเฮ้ยนี่กูลงทุนไปแค่ 30,000 กูได้วันละ 3,000 ถ้าสมมุติว่ากูลงทุน 300,000 กูได้วันละ 30,000 คือแบบโหมองไปไกลถึงขั้นนี้เลยครับว่าโหมันเยอะมากๆนะคือการลงทุนแบบเข้าใจป่ะ 30,000 แล้วได้กลับมา 3,000 อ่ะคือผมมองว่าครั้งนั้นน่ะมันว้าวมากๆแล้วผมเห็นตัวเองแล้วว่าโอ้แน่นอนฉันรวยแน่ยังไงก็รวย
แล้วตอนนั้นคุณทำอะไรฮะ
ตอนนั้นผมก็เรียกได้ว่าก็กดเข้าไปดิครับกดไปเยอะๆกดไปเยอะกดไปเยอะกดไปกดมาครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ
ทำไมครับ
1,000 เหรียญผมหายไปเลยวับเดียวเลยครับแล้วทำให้ผมแบบเริ่มไม่ใช่ละเริ่มแบบเริ่มต้องถามคุณแล้วว่าผมจำได้เลยบอกเฮ้ยเลขนี้ควรต้องทำไงใช่ไหม
อืม อืม
ผมก็บอกให้ผมเรียนรู้ใช่ไหมครับ ด้วยความที่เราดื้อ นะครับ
ไม่เรียน
ไม่เรียนผมไม่เรียนอะไรทั้งนั้นผมจะเอาเงิน 30,000 กูคืนมา
อ่าฮะ
ผมก็เติมเงินเข้าไป
อ่า
ครับผมจำได้รู้สึกผมจะเติมไป 10,000 เหรียญหรือเท่าไหร่นั่นแหละผมจำไม่ได้น่าจะราวๆเกือบ
อืม
300,000 เนี่ยประมาณ 300,000 เติมไป 300,000 ผมไม่สนโลกครับผมเติมไป 300,000 ปุ๊บผมก็เทรดด้วยความที่แบบช่วงนั้นเรารายได้เราดี
อ่า
รายได้เราดีเราไม่สนอะไรทั้งนั้นนะครับ
อืม
คุณเชื่อไหมก็ต้องเชื่อแหละเพราะคุณอยู่กับผมละ
ก็เห็นอยู่
เพื่อนๆนะครับเชื่อไหมครับว่า
อืม
ไม่ถึง3ชั่วโมงครับ 10,000 เหรียญนั้นนะครับคุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่เหลือครับ 10,000 เหรียญหายไปกับตาครับคุณบาสวันนั้นผมจำได้เลยคุณอ้าปากค้างเลยบอกเอ้ยหายไปเลยจริงเหรอผมไม่ได้อำนะครับมันหายไปจริงๆครับ 10,000 เหรียญมันเกิดจากสภาวะทางอารมณ์ผมไม่นิ่งครับตอนนั้นคือด้วยความที่ว่าผมเข้ามาตลาดใหม่ๆแล้วด้วยความที่ว่าผมไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี
ใช่ อืม อืม
money management คือผมไม่
อืม
MM นั่นแหละนะครับคือไม่
อืม
MM นั่นแหละคือมีเท่าไหร่ผมพร้อมใส่หมดหน้าตักมีเท่าไหร่ผมพร้อมใส่ผมพร้อม all in ผมไม่สนนะครับผมจะเอาเงินผมคืนนะครับจนสุดท้ายแล้วนะครับใช้อารมณ์ในการเทรดมากเกินไปจนสุดท้าย10,000
อืม อืม อืม
เหรียญก็หมดไปครับ
อืมโอเคจำได้ว่าตอนนั้นคุณน่าจะกดไปแบบไม้ละหลอดอยู่เนาะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแล้วเหมือนเทรดทองคำได้ปะ
ใช่ครับ เทรดทอง
เออมันเป็นสถานการณ์ที่ถ้าเป็นเราอะเชื่อเลยว่าถ้าใครหลายคนเจอบางคนในนี้ที่ฟังอยู่ครับอาจจะแบบเคยพอร์ตแตกหรือว่าเคยแบบเจ็บปวดมาแต่ผมบอกเลยการเจ็บของเพื่อนผมเนี่ยสุดจริง
ครับ
นะวันนี้ก็เหวออยู่นะครับ
ครับ
แล้วอะไรที่แบบตอนนั้นมันความรู้สึกยังไงเอาแบบความรู้สึกที่แบบเราเผชิญเงี้ยต้องเจออย่างเงี้ยมันเป็นยังไง
ก็คือตอนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกเข็ดอะไรก็รู้สึกแล้วไง 300,000 แล้วไงก็ไม่ฉันไม่สน
รวย
รวยใช่ตอนนั้นบอกรวยฉันมีเงินอ่ะคือตอนนั้นฉันมีเงินอ่ะคือผมมีเงินใช่ไหม
อ่า อ่าอ่า
ผมแบบเรียกได้ว่าเป็นพ่อค้าออนไลน์เนาะมันหาเงินง่าย สมัยก่อนต้องบอกว่าแอปสีฟ้าเนี่ยเขาเปิดการมองเห็นเยอะมากแค่
ไลฟ์สด
ไลฟ์เนี่ยแค่ผมแบบเช็ดเหงื่อทีนึงอย่างเงี้ยเสยผมขึ้นมาทีเดียวเงี้ยคนดู 50 คนแล้ว คนดู100คนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือผมมีลูกค้าอยู่ในมือ ผมคิดว่าผมจะหาเงินตอนไหนก็ได้ แต่นะครับผมก็พอหมดหมื่นนั้นไป ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมก็กลับมาใหม่ผมคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรผมก็เติมไปอีกหมื่นหนึ่งเติมไปอีกหมื่นหนึ่งอ่ะทีนี้ไอ้หมื่นเนี้ยเริ่มดีขึ้นเว้ยผมเริ่มแบบมีการแบบรู้แล้วอ๋อเทรดแบบนี้นะ ต้อง MM แบบนี้นะ ก็เริ่มแบบเริ่มเห็นกำไร แต่สุดท้ายแล้วครับ ปีที่ 2 ปีที่3เนี่ยมันเข้าสู่ปีที่ 2 ปีที่3เนี่ยเติมกลับไปเนี่ยนะครับเหล้ามันดูอาจจะแป๊บเดียวนะปี 2 ปีนะแต่จริงๆมันนานมากนะคือเติมไปปุ๊บนะฮะไอ้หมื่นนั้นก็หมดอีกถ้าเขาผมเนี่ยหมด 20,000 แล้วนะแต่ไอ้20,000ที่2เนี่ยไอ้หมื่นแรกเนี่ยเราหมดเพราะว่าเราไม่รู้อีโหน่อีเหน่เข้ามาเรากดเรากล้าเป็นวิญญาณที่เป็นวิญญาณนักสู้นะครับสู้ไม่ถอยไอ้หมื่นที่2เนี่ยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าหมดเพราะความไม่ MM นะครับแล้วก็หมดด้วยความโลภไอ้หมดแรกไอ้หมื่นแรกอ่ะหมดเพราะความไม่รู้ไอ้หมดที่2เนี่ยหมดเพราะความโลภความไม่ MM MM ก็คือ money management นั่นแหละครับถ้าแปลเป็นไทยมันหลอกมึงมึงหลอกมันนะครับหลอกกันไปหลอกกันมาครับตลาดหลอกผมผมหลอกตลาดแล้วก็ผมไปไปมาผมหลอกตัวเองนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้เลยว่ามันก็จะอารมณ์ประมาณนี้ก็คือหมดกับความโลภแล้วก็ความที่อยากจะได้คืนในตลาดอะไรประมาณนี้ในปีที่2ก็รู้สึกว่าหมดไปอีกหมื่นเหรียญผมก็มีความรู้สึกว่าถามว่าผมเสียดายไหมก็ไม่เสียดายนะแต่สิ่งที่มันทำให้ผม เข้าสู่ปีที่3เนี่ยรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ของที่อยู่ในตัวผมเนี่ยเริ่มหายไปทีละอย่างเว้ยจริงอะไรบ้างรู้ป่ะ
อะไรบ้าง
สร้อย
ที่ใส่อยู่
จำนำ
โอเค
พระที่มีอยู่เนี่ยมูลค่าหลักแสนจำนำ
ไอ้นี่ด้วยไหมไอ้นี่ด้วยไหม
อะไรก็ ใช่นาฬิกาจำนำ
อ่า
ผมจำนำหมดทุกอย่างครับ แล้วก็เอาเงินมาเทรด
อ่า
สุดท้ายแล้วไอ้หมื่นที่3ก็พัง
30,000เลยนะ
30,000แล้วนะ
โอเค
พังเจ๊งไม่เป็นท่า
อืม
เอาแล้วทีนี้ผมทำยังไงผมมีเครดิตเขาเรียกว่าผมเนี่ยมีเป็นคนที่มีเครดิตมีเครดิตผมก็ไป
อ่า
เรียกได้ว่าไปยืมเฮียท่านหนึ่ง
อ๋อ
บอกเฮียยืม 300,000
อ่า
และถ้าวันนั้นผมไม่รู้ว่าภรรยาผมท้องผมมั่นใจว่าไอ้หมื่นที่4ยังไงก็แตก
อืมอืมอืม
ปีที่4เนี่ยผมรู้ว่าภรรยาผมท้อง
อ๋อ
ผมเลยมานั่งถามตัวเองว่าเฮ้ยถ้าผมหมดรอบเนี้ยผมหมดตัวเลยนะผมเลยปรับตัวเองใหม่ผมอยู่กับการศึกษาในตลาดผมนั่งเฝ้าพฤติกรรมกราฟผมนั่งเรียน pattern กราฟผมดูวิธีว่านักลงทุนเนี่ยหรือว่าสาย VI เขาทำยังไงสายเทคนิคเขาทำยังไงสาย
อืม
fundamental เขาทำยังไง
อืม
สาย scalping เขาทำยังไงให้เขาได้กำไร
อืม
ผมดูทุกช่องทางคุณเชื่อไหมระยะเวลาเนี้ยผมทำแบบเนี้ยมาครึ่งปีอ่ะในสู่ก้าวสู่ปีที่4เนี่ยผมทำแบบนี้มาครึ่งปีจนผมตกผนึกได้ว่าผมมีท่าเทรดเป็นของตัวเอง
อืม
และไอ้เงินนั้นน่ะที่ยืมเฮียมาเนี่ยนะผมคืนเฮียกลับไปให้หมดแถมผมยังมีกำไรกลับคืนมาด้วย
อืม
ถ้าวันนั้นผมไม่รู้ว่าภรรยาท้องผมจะไม่เจอจุดไคลแม็กซ์และจุดเปลี่ยนชีวิตผมเลยเว้ยเพราะผมรู้ว่าลูกผมเกิดมาเนี่ยหนึ่งผมความคิดผมเปลี่ยนไปผมไม่เทรดด้วยอารมณ์ผมเทรดด้วยเหตุผล 2ผมเทรดด้วยการบริหารเงินทุนว่าวันนี้ผมเสียได้เท่าไหร่
อา
วันนี้ผมได้เท่าไหร่
อา
และผมควรออกจากตลาดเลยไหมข้อที่3คือผมบอกกับตัวเองเสมอว่า
อืม
ถ้าหากวันนี้ผมแพ้ผมควรต้องหยุดไม่ใช่ฝืนธรรมชาติแบบ
อืม
30,000 เหรียญที่ผมเคยเสียไป
อืม
เนี่ยแหละครับสิ่งที่มันทำให้ผมกลับมาคือคำว่าครอบครัวถ้าวันนี้เราไม่สูญเสียอะไรบางอย่างนะครับเราจะไม่มีวันกลับมาเลย
โอ้
แต่วันนี้นะครับสิ่งที่ทำให้ผมกลับมาได้ก็คือคำว่าครอบครัวก็คือสมาชิกคนใหม่ก็คือลูกชายของผมที่เขาเกิดมาแล้วเขาต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเท่าที่ผมจะทำได้เอาง่ายๆคือผมเนี่ยได้เป็นพ่อคนแล้ว
อืม อืม อืม
ผมจะต้องสอนลูกให้ดีและสอนลูกให้ดีกว่าผมขึ้นไปนี่แหละคือมันคือจุดเปลี่ยนของผมและผมก็เชื่อว่าเทรดเดอร์หลายๆคนเนี่ยที่เคยหมดไปหลักหมื่นเหรียญ
อา อืม
2-3 หมื่นเหรียญเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะต้องมีจุด peak นะครับจุดเปลี่ยนชีวิตเขาว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนชีวิตเขาแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยคือเปลี่ยนชีวิตด้วยการที่ว่ามีลูกชาย
อืม อืม
ประมาณนี้ครับ
ใช่เลยคือเหมือนว่าจริงๆแล้วอะบทเรียนของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะใช่
ใช่บทเรียนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
จังหวะชีวิตอะไรเงี้ยนะครับเพราะที่ฟังมาเป็นเงี้ยจริงๆก็คือต้องบอกว่ามันถ้าฟังดีๆคือต้องถ้าพูดตรงอะคือรู้จักมานานรู้อยู่แล้วว่าเป็นคนที่ใช้อารมณ์นำเสียส่วนใหญ่แล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนตรงเนี้ยโอ้โฮเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะมึงหลอกกูกูหลอกมันใช่ไหมไม่ใช่ครับ
ใช่ ใช่ ใช่
Money Management
อา
บริหารเงิน
ใช่
นะเนี่ยเดี๋ยวคนเข้าใจผิดไงนะครับโอเคการบริหารเงินนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ก็ต้องเห็นเลยว่าจริงๆแล้วอะสิ่งที่ทำให้คิงเปลี่ยนจริงๆอะหรือว่ากลับมายืนได้เนาะแต่ที่ฟังเมื่อกี้คือเรื่องของการมีครอบครัว
อา ใช่ ใช่ครับ
นะครับมันเหมือนคือวันเนี้ยเราอาจจะต้องอย่างที่หลายๆคลิปที่ผมเคยสัมภาษณ์ไปเนาะมันคือเรื่องของการที่เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะเทรดเพราะอะไร
ครับ
รู้อะไรอย่างวันเนี้ยคิงรู้แล้วเทรดเพื่อลูกเทรดเพื่อครอบครัว
อืม ใช่เพื่อลูก คือเราเสียไม่ได้ถ้าเราเสียเนี่ยต้องบอกงี้ก่อนว่าถ้าวันนั้นเนี่ยหมื่นเหรียญที่4เนี่ยหมดไปนะไอ้หมื่นเหรียญที่4หมดไปเนี่ยบอกเลยนะครับหลับ
ใช่ไหม อืม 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 หลับ
พอไม่เหลืออะไรแล้วจำนำแม่งหมดทุกอย่างแล้วแต่ถามว่ายังหาได้อีกไหมเรามีเครดิต
อืม โอเค
ใช้เครดิตให้คุ้มนะแต่ก็ไม่แต่ก็ไม่ได้กลับไปใช้เครดิตอีกนะครับก็คือคืนเฮียไปเรียบร้อยนะครับ
อ๋อ ก็เรียกได้ว่าวันนั้นก็ถือว่าโชคช่วยด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้าวันนั้นแบบเกิดเทรดเสียขึ้นมานี่
โชคช่วยด้วย อ่า
ยู่
อยู่แน่นอน
เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งเลยที่บุกไปถึงสุดกราฟแล้ว
สุด
สุดจริงๆแล้ว
คือต้องเรียกได้ว่า
อา
มาเจออาจารย์โยดาดีกว่า <laughs> อาจารย์โยดาในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าแบบคือจากคนไม่เคยนั่งสมาธิก็มานั่งสมาธิจากคนไม่เคยอยู่หน้าจอเพื่อการศึกษาก็มาอยู่เพื่อการศึกษาคือความไม่รู้มันแพงกว่าความรู้ไง
อา อืม อืม
ผมเลยมานั่งย้อนตัวเองว่าเอ้ยรู้งี้ทำไมไม่เรียนตั้งแต่ปีที่2วะไอ้ 20,000ที่2เนี่ยควรต้องเรียนได้แล้วถูกป่ะ
อื มโอเค ใช่
นี่ล้านยันหมื่นที่3อะครับนะครับ
อืม โอเค เข้าใจเลยหนึ่งคือเรื่องของจิตเรื่องของสมาธินะสองคือความรู้เมื่อเราวันเนี้ยเรามีสติเรามีความรู้ที่มันครบเงินมันไม่ไปไหนแต่ถ้าเราขาดไอ้สองตัวเนี้ยเงินมันไงมันก็หายใช่ไหมโอเคแล้วอยากจะให้แชร์ในเรื่องของการเนี่ยเมื่อกี้เราบอกว่าเรื่องทางสมาธิเนาะ
จิต อ่า
เนี่ยมันคือจริงๆผมมองว่ามันเรื่องคือเรื่องของการจัดการกับอารมณ์ด้วย
ครับ
เนาะวันเนี้ยพอเริ่มฝึกสมาธิแล้วเนี่ยปกติเห็นไปบ้านก็นั่งสมาธิบ่อยๆใช่ไหมมันมีผลกับการเทรดขนาดนั้นเลยเปล่าเอาแบบจริงๆเลยอะ
ใช่ คือต้องบอกก่อนครับว่ามันมีผลกับการเทรดมากนะครับในการนั่งสมาธิเพราะว่าหนึ่งเนี่ยคือถ้าเราทำอะไรเนี่ยถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราไม่พร้อมเนี่ยเราอย่าทำ
อืม อืม
ถ้าเราเทรดเนี่ยเราจะเข้าตลาดเทรดเนี่ยแล้วเราไม่พร้อมเนี่ยเราอย่าเข้ามาเลยดีกว่าเพราะว่าหนึ่งมันเล่นกับอารมณ์มันเล่นกับจิตวิทยาของเราคือถ้าอย่างสมมุติว่าทะเลาะกับครอบครัวทะเลาะกับแม่ทะเลาะกับลูกทะเลาะกับอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เวลาเข้าสนามเทรดเนี่ยคืออารมณ์มันไม่ดีอ่ะเวลาเราเทรดเข้าไปมีแต่ความหงุดหงิดเวลาเห็นพอร์ตแดงก็หงุดหงิดมันพาคนรอบข้างแบบเขาเรียกว่าแบบ
อืม
อะไรถามอะไรอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณเนี้ยคือถ้าเรามีสมาธิแล้วก็เตรียมจิตใจมาพร้อมในการเทรดนอนเต็มอิ่มเนี่ยผมเชื่อว่านะครับยังไงไม่ว่าเราจะเจอกราฟในสถานการณ์แบบไหนอะเชื่อผมเถอะว่าเทรดยังไงก็ได้กำไร
อืม เรียกว่าถ้าสมมติวันนี้เราไม่มีสติแล้วเราก็เทรดไปเรื่อยๆมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าผมขอใช้คำว่าไบโพล่าแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันก็แบบ happy ตอนมันบวก
อ่า
แล้วกลายเป็นว่าเราก็เศร้าตอนมันลบแล้วเราก็หงุดหงิดตอนโดนถืออยู่ลากอยู่
อืมใช่
บอกเลยผมก็เป็น <laughs> มันเป็นเรื่องปกติครับ
ยอด เป็นเรื่องปกตินักเทรดครับ
ใช่แต่แค่เราต้องถ้าเราเผชิญแล้วอะ
อืม
เราก็ต้องยอมรับว่าทุกคนก็ต้องเผชิญเหมือนกัน
ใช่
แต่ถ้าถามว่าแล้วเราจะรับมือไปต่อยังไงอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับก็เลยอยากจะเป็นคำถามที่น่าจะไปถึงเรื่องสุดท้ายแล้วที่อยากจะรู้ว่า
ครับ อ่า
วันเนี้ยคือคิงก็ทำเรื่อง community แล้วใช่ไหมเมื่อกี้จริงๆก็เริ่มแอบแง้มนิดนึงแล้วแหละว่าเฮ้ยวันนี้เรื่องสมาธิ
อ่า <laughs> ครับ
เนาะเห็นวันนี้ทำช่องชื่อนะคิงมหาเฮงคิงมหาเฮงเนี่ย
คิงมหาเฮง แล้วก็พุทธคุณเทรดเดอร์
พุทธคุณเทรดเดอร์คิงมหาเฮงมันเป็นที่มาที่ไปยังไงอะ
อ่า ก็ไอ้คำว่าพุทธคุณเทรดเดอร์เนี่ยก็คือเราเนี่ยปล่อยเช่าวัตถุมงคล
อืม
อยู่กับพระเครื่องนะครับแล้วเราเป็นคนที่ชอบทำบุญเราไปวัดบ่อยอะไรบ่อยนะครับเราก็เลยว่าเราเนี่ยพึ่งพุทธคุณเพราะฉะนั้นเลยตั้งชื่อว่าพุทธคุณเทรดเดอร์ ใช้พุทธคุณช่วยในการเทรดแต่หมายความว่าคือเราใช้สติปัญญาสมาธิในการเทรดก็เลยรวมกันเป็นพุทธคุณครับ
อืม เรียกว่าคือลึกเลยนะครับซึ่งเลยแล้วตอนนี้ก็คือทำเรื่องคลาสเรียนมีนักเรียนแบบเข้าไปนักเรียนเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเยอะครับ
แล้วก็เราจะเน้นเรื่องของสติมาก่อนกำไรเสมอ
ใช่ ครับ
ใช่ไหมโอเคเลยครับอ่ะสุดท้ายแล้วอยากจะให้จริงๆมีจะสัมภาษณ์มากกว่านี้นะแต่วันนี้ขอแบบเน้นๆแล้วกันเนาะเพราะว่าเชื่อว่าร้านนี้จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกัน
ใช่ครับ
มีอีกแน่นอน
มีอีกแน่นอน
มันเยอะมากๆเอาเป็นว่าใน EP เนี้ยอยากจะฝากอะไรกับผู้ชมที่ฟังช่องทั้งเนี่ยช่องคิงและช่องบาร์นะ
ครับ
อ่ะ
อยากจะฝากบอกพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าวันนี้นะครับเราอะนะครับถ้าไม่พร้อมเทรดอย่าไปเทรดถ้าวันนี้เราเทรดแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราเสียเปรียบเราอย่าเข้าเทรดถ้าวันนี้เรามีความรู้สึกว่าเราได้เปรียบเราค่อยเข้าเทรดนะครับตลาดไม่ได้หายไปไหนนะครับวันนี้ต่อให้เราเลิกเทรดตลาดมันก็ไม่ได้หายไปไหนครับเพราะฉะนั้นต่อให้เราเลิกไปยังไงก็มีคนเข้ามาเทรดอยู่ดีมันจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เราค่อยๆศึกษาก่อนว่าวิธีการเนี่ยนะครับอะไรที่จะทำให้เราไปสู่ประสบความสำเร็จได้นะครับเส้นทางนี้มันอยู่กับเราอีกยาวอยู่แล้วนะครับตลาดมันไม่หายไปไหนแน่นอนเพราะผมเชื่อว่าความไม่รู้แพงกว่าความรู้เสมอหลายๆคนต้องพอร์ตแตกก่อนถึงจะต้องทักมามีวิธีการไหมครับเรียนยังไงครับสอนยังไงครับเชื่อผมเลยครับว่า
อืม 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 อืม
ลองศึกษาให้มันแบบถ่องแท้ก่อนนะครับยังไม่ต้องลงเงินจริงก็ได้
อืม
ฝึก demo ไปก่อนก็ได้นะครับ
อืม
แล้วก็ค่อยนะครับเข้ามาสู่ในสนามเทรดอย่างมีสตินะครับเพราะผมเชื่อว่าการเทรดแบบมีสตินะครับหรือการเทรดแบบมีสมาธินะครับ
อืม
มันจะทำให้เราอยู่ในตลาดได้ยาวๆ ไม่ใช่ว่าเราจะมีเงินเยอะแล้วเราจะอยู่ตลาดได้ยาว ขณะผมมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยมีเงิน 7 หลักนะครับยังหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมคือสติสมาธิปัญญานะครับ
อืม
ก็ฝากทุกคนไว้นะครับ ให้มี 3 อย่างนี้นะครับ ผมเชื่อว่ายังไงก็สำเร็จ ผมทำได้ทุกคนก็ทำได้ครับ
โอเคเลยครับขอบคุณคิงมหาเฮงนะครับพุทธคุณเทรดเดอร์
ครับผม ครับคุณทุกคนเทรดเดอร์ครับ
ครับโอเคครับก็สำหรับใน EP นี้ครับผมเชื่อว่าเราได้คุณค่ากันเยอะมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับใครที่วันนี้ฟังแล้วแบบว่าเฮ้ยเราได้คุณค่าเราอยากจะแชร์หรือว่าเราเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกับทั้งผมกับคิงเนี่ยนะครับนะหรือมีคำถามอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับนะแล้วก็ในวันนี้นะครับนะใครที่ชอบสาระดีด้านการเทรดนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับทางช่อง
อ่าฮะ
BAS PACHARA เทรดสั้นพาปังนะครับแล้วก็ช่องคิงมหาเฮงด้วย
ครับผม
นะครับเนาะก็ยังไงก็ตามนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็2คนนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกับรายการ
นะครับ
Inside Trader ใน EP หน้าครับจะเป็นใครจะอยู่ในวงการไหนเดี๋ยวเรามาพบกัน
โอเคครับ
นะครับสำหรับวันนี้ผมและคิงขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ